หกแหล่งที่มาของสารพิษปรอทที่ไปทำลายสมองแล้วก็ทำลายไตของคนเรานะครับ มีอยู่หกแหล่งด้วยกันนะครับแหล่งที่หนึ่งโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยของเสียปล่อยควันปล่อยไอปรอทออกมาแล้วก็มีการปล่อยลงทะเล พอปล่อยลงทะเลไปก็ไปอยู่ในสัตว์ทะเลแล้วเราก็เอามากินอย่างที่สามสาหร่ายทะเลก็ปนเปื้อนสิ่งเหล่านี้อย่างที่สี่วัคซีนสมัยก่อนเนี่ยมีใช้ปรอทร่วมด้วยแต่เดี๋ยวนี้หมอว่าไม่ค่อยมีแล้วแหละอย่างที่ห้าอมัลกัมคือสารอุดฟันสมัยก่อนที่มันเป็นสีเงินเงินมีส่วนผสมของปรอทแล้วทีเนี้ยคนยิ่งอายุเยอะๆแล้วอุดฟันด้วยอมัลกัมคุณก็จะได้รับพิษปรอทแน่นอนเขามีการเทสดูเอาน้ำลายของคนที่มีอมัลกัมในปากตรวจดูซิว่ามีสารปรอทเท่าไหร่เสร็จปุ๊บเขาเอาหมากฝรั่งให้เคี้ยวเคี้ยวไปเรื่อยๆแล้วเอาหมากฝรั่งเนี่ยมาตรวจมีพิษปรอทติดอยู่ที่หมากฝรั่งปริมาณเยอะเท่าไหร่ยิ่งเรามีจำนวนซี่ของอมัลกัมที่อุดฟันยิ่งเยอะปริมาณปรอทยิ่งสูงมากทีนี้ถ้าเรากินอาหารที่เป็นกรดยิ่งเยอะสมมติว่ากินน้ำอัดลมก็จะกัดกร่อนอมัลกัมให้ปรอทยิ่งออกมาเยอะแล้วเราก็กลืนเข้าไปเยอะอันที่หกบุหรี่สูบบุหรี่จะได้สารพิษปรอทแล้วก็จะได้แคดเมียมเข้าไปด้วยซึ่งเขาพบความสัมพันธ์เลยว่าพอเวลาที่เรามีสารพิษปรอทสูงจะทำให้ความดันสูงขึ้นแล้วก็จะทำให้ค่าไขมันผิดปกติ